วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
หลังจากเสร็จพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ห้าธันวาคมแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกได้เรียกประชุมหน่วยขึ้นตรงฐานรักษาพระองค์ที่ได้ร่วมในพระราชพิธีดังกล่าวสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ได้กล่าวในที่ประชุมนอกเหนือจากการขอบคุณบรรดาทหารที่เข้าร่วมในพระราชพิธีและได้ดำเนินการอย่างสมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวแล้วพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวย้ำว่ากองทัพจะต้องทำการเชื่อมโยงกับประชาชนผู้จงรักภักดีเพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นัยยะของคำสั่งดังกล่าวจะมาจากการที่ประชาชนได้กล่าวถวายคำสัตย์ปฏิญาณไปพร้อมกับทหารด้วยหรือไม่นั่นเป็นประเด็นแรกที่ต้องพิจารณาส่วนประเด็นถัดมาก็คือวันนี้กองทัพบกได้แจ้งประจักษ์อยู่แก่ใจแล้วใช่หรือไม่ว่ามีบรรดาผู้ที่ต้องการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์โดยกระทำตั้งแต่จับจ้วงล่วงละเมิดไปถึงขั้นผิดกฎหมายสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมรายงาน